จริงๆก็ไปอยู่เรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ว่ามีภาพลงหรือเปล่านั่นเอง แต่งานแต่งงานเคลลี่กับพลอยใช่ไหมครับ อันนั้นหลานไง หลานยังไงก็ต้องก็ต้องไปครับ ภรรยาก็ไปก็ก็เป็นญาตินะครับ เป็นเป็นหลานเนาะ สามีดูแลดีไงครับ นี่ ก็จริงๆก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าพี่มุกก็ดูแลพี่เรื่องอาหารการกินอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าอย่างที่มาจะมาที่เช้าเนี่ย เช้าจะออกไปกองถงกองถ่ายแล้วก็แล้วแต่ก็ต้องทานอาหารสักฝีมือภรรยาก่อนอยู่แล้วเออกินไม่ทันก็ใส่รถเหมือนปิ่นโตก็ไปกินในรถอยู่ดีนะครับ ก็เป็นก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วตัวพี่เองก็ทำคลินิกทำโรงพยาบาลอยู่แล้วเนาะ มีอะไรที่เรารู้ว่ามันเยอะเกินไปแล้วก็เอาออก อะไรที่น้อยเกินไปเราก็เสริมประมาณนั้นครับ ไม่ใช่แค่สามีครับลูกด้วยครับ ใช่ครับ ก็ต้องดูดูเพราะว่าแต่ละคนก็ทานไม่เหมือนกันนะครับ ชอบอาหารคนละอย่างเขาก็จะจำว่าแบบลูกชายทานอะไร ลูกสาวทานอะไร ตอนนี้ก็ลดน้ำหนัก คนนี้กินไอ้นี่ คนนี้กินไอ้นี่ คือก็จะมีความความง่ายแต่ยากอยู่ในเวลาเดียวกันครับ ส่วนใหญ่ก็คิดเองครับว่าดี พี่ก็เออเออเออดีก็ดี ก็คือไม่ได้ว่าอะไร คือทำอะไรให้ก็กินอย่างนั้น ไม่ไม่ได้เรื่องมากนะครับ แต่ว่าเขาก็จะจะสรรหาอะไรใหม่ๆให้เอง เออพูดง่ายๆคืออะไรอร่อยแล้วก็กินเยอะ อะไรไม่อร่อยแล้วก็เอออิ่มแล้ว <laughs> ก็แค่นั้นครับ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวครับ
แต่ก็จะชมอร่อยตลอด
เออไม่ไม่ไม่ถึงขนาดอะไรอะไรเฉยๆก็คือเออเออไปคิดเอาเองอะไรเงี้ยอะไรแบบอืมอันนี้อร่อยมากเออทำอีกอย่างเงี้ยทำอีกครับ อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ จริงๆคบกันมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย เกือบสี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ก็ตั้งแต่เรียนหนังสืออะเออวันนี้มันก็มันก็เลยจุดที่ต้องมาอะไรนะมันเข้าใจกันหมดแล้ว คือสิ่งที่เขาทำให้หรือเราทำให้อะไม่ต้องมาอธิบายว่ามันดีหรือไม่ดี คือเราเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้อยู่แล้ว พอใจหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งจะถามว่าตั้งใจทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะงั้นก็คือไม่มีประโยชน์อะไร ลูกก็ถามพ่อก็พอใจทุกเรื่องก็มันดีลกันสองคนน่ะจะมีปัญหาทำไม เรารักก็มากพอที่จะบอกมันโอเคไหมก็คือโอเคนะครับจะไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหากับเมียก็อดข้าวไงก็คือยอมแพ้คนคนเดียวเรารักมากพอไหมถ้ารักมากพอก็ยอมให้คนคนเดียวไม่ได้ไปดีลกับคนเป็นร้อยนะคนแค่สองคนเนี่ยเรารักกันมากพอที่แบบเออโอเคเขาว่าดีก็ก็ดีจะจะไปจะไปขัดทำไมเพราะว่าก็ก็ดีครับ อย่างนี้เลยครับ
อันนี้คืออะไรหนาวสั่น
เป็นเป็นแมวเป็นแมวกลัวมากครับเออ
แต่เขาจะดุเขานิ่งๆเขาไม่น่าจะดุ
ไม่ดุหรอกครับพูดเล่นเออมันถึงวันนั้นไม่มีใครกลัวหรอกครับที่จะพูดว่าเออใครกลัวเมียหรือยังไงคือจริงๆมันเป็นความรักความเกรงใจมากกว่าเพราะฉะนั้นบางครั้งที่ก็แบบพูดอะไรแล้วเราฟังเนี่ยแสดงว่าเออไม่ได้กลัวนะแต่ว่ารัก <laughs>
ก็คือยอมดีกว่าใช่ไหมคะยอมยอมคุณภรรยา
ไม่จริงๆเนี่ยเราเราที่เขาบอกว่ามันดีหรือว่ามันใช่เนี่ยเราก็โอเคว่ามันดีแต่บางทีไอ้ความเชื่อที่เรายังเชื่อบางอย่างเราก็ยังเชื่ออย่างสิ่งที่เราเชื่อมันเปลี่ยนแปลงความเชื่อความอะไรของเราได้ไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเราเราแค่ยอมทำตามอย่างที่เขาอยากให้มันเป็นนะครับแต่ไอ้บางเรื่องที่มันจะต้องเปลี่ยนความคิดบางเรื่องมันเปลี่ยนไม่ได้ครับเราก็ยังเป็นแต่จะมาเถียงทำไมว่าใครถูกและใครผิดใครแพ้หรือชนะไม่ได้อะไรครับอยากจะมีบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่แซมรู้สึกไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าจะมาโฟกัสครอบครัวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่เราแทบจะไม่มี
คือพี่คิดว่าถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นคนนี้ตั้งแต่แรกนะครับเราก็ไม่ประคองกันมาจนถึงวันนี้เราประคองเพราะเรารู้ตั้งแต่เรารู้จักกันตั้งแต่วันแรกเราเรารู้เลยว่าเราจะเดินไปด้วยกันได้มีอะไรที่สามารถทำให้เราเดินต่อได้เราก็ไปครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ไม่ได้เผื่อเลือกอะไรขนาดนั้นเราจะคิดว่าใช่แล้วก็เหมือนจริงๆเหมือนฝรั่งนะถ้าไม่ใช่ก็ไม่เห็นต้องแต่งนะครับก็อยู่กันไปถ้าใช่แล้วเราก็เราถูกเลือกแล้วอะครับเออแล้วเราก็เลือกซึ่งกันและกันแล้วอะมันก็เดินต่อไปเพราะวันหนึ่งเราก็ต้องการคนอยู่เคียงข้างจนวินาทีสุดท้ายอยู่ดีงั้นวันนี้มันก็คือมันไม่มีใครถูกที่สุดไม่มีใครผิดที่สุดไม่มีใครทำให้ใครพอใจที่สุดลูกก็บอกเหมือนกันว่าพ่อก็พอใจทุกเรื่องไม่สิบเรื่องบางทีเออเราต้องดูสิครับเราอย่าไปจับผิดอย่างเดียวว่าไอ้นี่ก็ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเราหยิบเรื่องถูกอะแล้วก็บอกอธิบายให้ลูกฟังว่าถ้าลูกดีเรื่องที่แม่ก็ทำมาดีดีดีหมดมันจะรู้เลยว่ามันมากกว่าสิ่งที่ไม่พอใจบางเรื่องเท่านั้นเองงั้นถ้าเราเลือกจับสิ่งที่ดีแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่ดีไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่แบบบางคนแบบจับตรงนี้ไม่ชอบเจออีกก็ไม่ชอบก็จำแต่เรื่องไม่ชอบจนลืมไปว่าไอ้เรื่องดีๆมันมีอยู่มากมายทำไมเราไม่หยิบเอามาชดเชยกันแล้ววิเคราะห์ดูแล้วก็เหมือนกันเหมือนพี่เองก็คงไม่ได้ถูกใจภรรยาในทุกเรื่องในในสิบเรื่องมันก็ต้องมีเหมือนกันแต่เราก็ต้องรู้ว่าเรารักกันมากพอที่จะหยิบสิ่งที่ดีเข้าหากันดีกว่าครับ
อืมแสดงว่าภรรยาคนนี้เลยทำให้เรา
คนนี้ <laughs> มันมีคนเดียวครับ
ภรรยาภรรยาคนนี้ทำให้เรามีวันนี้จนถึงทุกวันนี้
ก็เป็นกองหลังที่ดีอย่างเงี้ยเขาพูดเสมอว่าเขาจะไม่ล้ำเส้นออกเป็นกองหน้าอย่างที่น้องบอกไม่ค่อยเห็นไปที่ไหนอะไรยังไง
ออกสื่อไม่ค่อยอะไร
ก็คือออกสื่อเมื่อเมื่อเขาก็เพราะตั้งแต่แต่งงานเขาบอกเลยว่าขอเป็นคนธรรมดานะ
อืม
เขาบอกเลยครับลูกทุกคนก็เหมือนกันลูกขอเป็นคนธรรมดาเพราะว่าบางครั้งคนอาจจะลืมว่าการที่แต่งงานกับคนดังอ่ะจะมองว่าเป็นคนดังไปด้วยซึ่งเขาบอกเลยว่าเขาขอใช้ชีวิตแบบธรรมดาตั้งแต่แต่งงานเพราะฉะนั้นเนี่ยงานไหนที่ไม่ได้สำคัญหรืองานไหนที่จะต้องออกไปเจอกับสื่อมากมายเขาอาจจะอึดอัด
อืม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 
นะครับพี่เชื่อว่าก็น่าจะเป็นคู่สามีภรรยาของคนดังทุกคู่ซึ่งถ้าไม่ได้เป็นดาราทั้งคู่หรือคนดังทั้งคู่จะอีกคนเนี่ยจะมันจะทำยังไงในระหว่างที่เรากำลังทำงานเราเราจะเราจะดูแลเขายังไงเออเขาก็พูดตั้งแต่แรกเลยว่าเขาขอเป็นคนธรรมดาตั้งแต่แรกนะไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ธรรมดานะครับแต่หมายความว่าเขาเขาอยากอยู่กับเขาเงียบๆนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเขาถูก
อืมอืม อ่า อ่า
เขาพูดอยู่เสมอว่าเออถูกจับจ้องบางครั้งแรกๆที่บอกว่าเออนี่ภรรยาแซมนี่เมียแซมไงเขาก็โอเคแรกๆก็รู้สึกแบบดีพอหลังๆเขาก็ต้องทำไมไม่เรียกชื่อเขาล่ะเขาก็มีชื่อเขาก็มีอาชีพการงานนะเออซึ่งเราเข้าใจนะคนเรามันต้องมีตัวตนของตัวเองนะครับเออการเป็นเมียแซมไม่ได้ผิดแต่เขาก็ก็มีความเป็นตัวเองของเขาเช่นกัน เขาก็อยากเป็นเขาก็อยากเป็นคนธรรมดาเหมือนแม่เพราะแต่ก่อนเขารู้เลยว่าถ้าเราไปเที่ยวกันแบบตามภาษาพ่อแม่ลูกไปสวนส่งสวนสัตว์พ่อนั่งในรถเถอะ คือพ่อลงไปด้วยเนี่ยทุกคนจะวุ่นวายทุกคนมีกล้องถ่ายลิงก็ถ่ายรูปด้วย <laughs> คือคือคือซึ่งเราก็เข้าใจนะพ่อก็จะรู้ว่าการที่เราออกไปสู่พับลิกเราต้องพร้อมที่จะเจอผู้คนเพราะเราเป็นคนของประชาชนคือเป็นมาตั้งแต่เด็กจนเราชินนะนะเพราะฉะนั้นการออกจากบ้านทุกครั้งลูกบอกว่าพ่อก็ต้องหวีผมใส่รองเท้าทุกครั้งไม่เคยใส่รองเท้าแตะเราบอกลูกมันก็ต้องคนเจอเราอยากเห็นสภาพอะไรอ่ะอยากเห็นเราแค่แบบอย่างน้อยก็ไม่ว่าโหต้องแบบมันเนี้ยบแต่ก็คือหวีผ้าหวีผมให้ดีเพราะก็อาจจะมีโอกาสเจอเราแค่ครั้งเดียวครั้งแรกที่ก็เจอส่งยิ้มให้หรือว่าแต่งเนื้อแต่งตัวที่ไม่ใช่แบบไม่ได้หมายความว่าใส่รองเท้าแตะแล้วไม่สุภาพนะครับแต่ว่าบางทีเราไปสถานที่ไหนเราก็เคารพสถานที่เขาแต่งตัวให้แบบพร้อมเจอผู้คนหน่อยเมื่อไหร่ที่ไม่พร้อมก็อย่าออกไปเลยเพราะว่าคนที่เขาเจอเราอ่ะเอ่อครั้งครั้งหนึ่งในชีวิตเขาหรืออาจจะแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันเป็นความประทับใจที่เรามีซึ่งกันและกันการยิ้มเล็กๆน้อยๆการทักทายพูดคุยพี่ว่ามัน
คาดหวัง
มันก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ลูกเมียบางครั้งเขาก็ไม่พร้อมนะ เออบางทีสมัยก่อนลูกเล็กๆเนี่ยอุ้มลูกไปด้วยคนเฮ้ยน่ารักจังเลยก็มาหยิกแก้มลูกเลยโอ้โหเมียก็ไม่ได้แล้วปฏิกิริยาที่เราบอกว่าไปปัดมือคนเขาออกอะจริงๆมันมันคนไม่เข้าใจเขากลัวเรื่องเชื้อโรคกลัวลูกจะรู้สึกว่าวันเนี้ยพ่อยังดังอยู่คนก็เห่อเหิมนะวันหนึ่งพ่อไม่ดังแล้วทำไมคนไม่สนใจเขาเลยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับซึ่งเราต้องเรียนเรียนรู้ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจงั้นก็เลยถ้าไม่พร้อม ก็อย่าออกไปถ้าออกไปมันก็ต้องพร้อมซึ่งมันอาจจะมีผิดพลาดมันนะอารมณ์คนนะก็ตอบไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าพี่อยู่มานานน่ะจนจนเรารู้ว่าควรจะต้องทำยังไงขนาดรู้แล้วบางครั้งยังแบบอืม <laughs> นิดนึง
หายใจลึก
นิดนึงหายใจลึกๆนิดนึงแต่ก็คือว่าทั้งปวงเป็นเพราะเพราะเขารักเราครับ ก็เข้าใจแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่หลงระเริงเหมือนเขาก็ถามว่าพ่อรู้สึกยังไงกับคนแบบชมว่าพ่ออุ้ยพ่อหล่อพ่อพ่อบอกพ่อฟังพ่อก็รู้สึกว่านี่เป็นคำสวัสดีเป็นคำทักทายที่มันลื่นหูอย่าเอาไปหลงว่าโอ้โหเรามันเทพเรามัน <laughs> คือคนหล่อกว่าเราก็มีคนเก่งกว่าเราก็มีตั้งเยอะแยะอย่าไปหลงเพราะว่านี่เป็นเรื่องของภายนอกนะครับแต่ว่าก็ชื่นชมเวลาคนทักพี่แซมหล่อจังเลยเหมือนเป็นคำสวัสดีที่แบบลื่นๆหูอย่างเงี้ยเราก็เราก็ฟังแค่นั้นแต่อย่ามาอย่ามาหลงระเริงคิดว่าเราเราเลิศเลอกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยก็เขาก็เข้าใจครับว่าเกิดมาเป็นลูกคนดังมันคงเป็นอย่างนี้ทั่วโลกอ่ะ มันก็คือกลายเป็นว่าถูกเปรียบเทียบเสมอว่าเออลูกแซมลูกชายเคยไปร้องเพลงเคยไปอะไรบ้างเขาก็ร้องเพลงได้ดีนะครับร้องเพลงได้เก่งกว่าพ่ออีกนะแต่เขาก็โดนเปรียบเทียบเอามันก็ มันก็ไม่มีโอกาสได้เป็น master มันก็เป็นแค่ก๊อปปี้อ่ะ นึกออกไหมครับเขาก็บอกแล้วจะให้เขาไปทำอะไรในวงการบันเทิงพ่อทำทุกอย่างแล้วอ่ะเล่นหนังร้องเพลงพิธีกรพ่อเป็นหมดแล้วให้ลูกไปอยู่ตรงไหน
อืม
ไปก็จะถูกเปรียบเทียบกับพ่อเสมอ เราก็เข้าใจในความรู้สึกเขาก็เขาก็ไปโดดเด่นในวิถีของเขา
อืม
แล้วไปทำได้ดีกว่าที่พ่อทำและบางเรื่องเขาก็ทำได้ดีกว่าพ่อในในทางของเขานะครับโอ้ก็มันมีหลายๆคำที่แบบว่าไม่พูดก็ได้อย่างเป็นต้นว่าเอ่อนั่งอยู่ด้วยกันโอ้ย พ่อหล่อนะแต่พ่อหล่อกว่าตั้งเยอะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆไม่ต้องพูดก็ได้เขาก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าต้องการจะ อวยพ่อชื่นชมพ่อก็ไม่เห็นต้องบอกว่าเขาไม่ดีเลยอะไรเงี้ยก็เราก็เข้าใจบอกมันเป็นคำทักทายของลูกเราเราเราคาดหวังไม่ได้ว่าคนไหนจะพูดคำพูดนี้กับเราถ้าเกิดเราไม่ชอบให้เขาพูดแบบนี้กับเราเราก็อย่าพูดแบบนี้กับคนอื่นเขาก็จะใช้วิธีแบบนี้ซึ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ดีอ่ะมันมีมุมมันมีมุมดีที่จะสอนกลับไปเสมอครับเขาชอบร้องเพลงเล่นดนตรีได้ดีทั้งลูกสาวลูกชายนะครับแต่ว่านั่นคือเหตุผลที่เขาเอาเป็นงานอดิเรกดีกว่าแต่พี่ก็ไม่ได้แบบคัดค้านนะครับก็เหมือนคุณพ่อพี่ตอนที่พี่เด็กๆคือจากอายุสิบแปดอยากจะไปเล่นหนังสักเรื่องแล้วไม่ให้อ่ะเหตุผลของพ่อไม่มีอ่ะด้วยความเป็นคุณพ่อเป็นอดีตรัฐมนตรีศึกษานะครับก็บอกว่าเออการไปเล่นหนังเราก็บอกเอาทำไมเขาถ่ายวันหยุดเอาเสียกันลงกัน สุดท้ายสิ่งที่พ่อห้ามถ้าเหตุผลไม่พอ พี่ก็ไปอยู่ดีออกบ้านออกจากบ้านเนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดแล้วเล่นไปสองร้อยกับเรื่องทั้งที่ควรจะเล่นเรื่องเดียวแล้วจบตั้งแต่แรกก็แสดงว่าบางเรื่องถ้าเหตุผลไม่พออธิบายเขาไม่เข้าใจ ความสิ่งเหล่านั้นยังอยู่ นะครับเพราะงั้นก็คือถ้าเขาอยากเข้าวงการบันเทิงพี่ก็ไม่ติดแต่เข้าไปแล้วทำให้ดีอย่าคิดว่าอยากไปสนุกสนานไปเล่นและอยู่ในสปอตไลท์แล้วก็แค่สนุกอย่าทำ ถ้าทำแล้วดีให้เป็นอาชีพเพราะพ่อก็อาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเลี้ยงลูกจนโตเพราะฉะนั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพได้เป็นอาชีพที่มันไม่ได้ไม่ได้เหมือนที่คุณปู่รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพเต้นเกมนำกินมันหมดสมัยไปแล้วสมัยนี้ดาราทุกคนนักร้องทุกคนก็มีความรู้ความสามารถมีการศึกษาแต่เผอิญว่าก็สามารถทำอีกเรื่องได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าลูกอยากพ่อก็สนับสนุนเอาเลยลูกแต่ไปให้สุดอย่าไปแค่เล่นๆเพราะว่าการเป็นคนดังอยู่ในสปอตไลท์แล้วเนี่ยนะครับมันทำอะไรไม่ง่ายนะเออเอายกตัวอย่างเล่นๆว่าเออถ้าลูกขับรถแล้วเมานะเป็นคนทั่วไปเนี่ยลูกก็โดนปรับหรือว่าโดนทำตามกฎหมายไปแต่ลูกเป็นคนดังปั๊บลูกขึ้นหน้าหนึ่งนะประมาณเหมือนเราฆ่าคนเลยนะ เออเพราะฉะนั้นกฎของสังคมลงโทษแรงกว่ากฎหมายเสมองั้นการที่เราจะยอมรับว่าเราไปอยู่ในสังคมได้เนี่ยเราต้องยอมรับนะว่าเราต้องเป็นสปอตไลท์และเป็นตัวอย่างหลายๆๆเรื่องอย่างที่พ่อเป็นมาตลอดนะเขาเขาก็ก็รู้สึกกดดันเหมือนกันโอ้โหมาตรฐานพ่อขนาดนี้ไม่เป็นก็ได้วะ
อ่ะแล้วเขาสนใจไหมเพราะตอนนี้เขาก็ผอมลงแล้ว
อืมรู้อีก
อ้าว
เอ
เออ
อ
เขาเริ่มสนใจมาเพราะเริ่มแบบ
เขาก็ผอมลงแต่นางเป็นคนชอบกินไงเคยขึ้นไปถึงร้อยอ่ะ
อ้าวพ่อพากินไง พ่อพากิน
เปล่าเขาเป็นคนชอบกินแม่เข้าครัวเขาจะทำเขาก็จะรู้อันนี้ปรุงไอ้นี่ใส่ไอ้นี่
อ่า
ลูกสาวต่างหากที่แบบไม่ได้ชอบเข้าครัวแต่วันนี้เป็นเชฟไปแล้ว
อ้า
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเป็นยังไงส่วนลูกชายเนี่ยชอบกินก็มีความสุขมากที่เขาได้กินแต่ตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมันลดได้แต่ก่อนต้องจ้างรถยนต์เป็นคันๆนะว่าจะลดน้ำหนักลงมาได้
จริงเหรอจ้างใช่ใช่อย่างนั้น
เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่จ้างแล้ว
ทำไมเพราะรู้
เรื่องของเองตังค์ฉันก็ไม่มีจะซื้อให้แล้ว
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ